ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนหงเสียว เจ็ดแข้งสำคัญลิเวอร์พูลจะหมดสัญญาภายใน ยี่สิบสี่ เดือน ผลงานในสนามของลิเวอร์พูลช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ถือว่ายอดเยี่ยม แต่อาร์เนอร์ สล็อตยังมีเรื่องนอกสนามที่ต้องจัดการนั่นก็คือการโน้มน้าว เจ็ด นักเตะกำลังสำคัญ ที่จะหมดสัญญาในช่วง สอง ปี ให้ขยายสัญญาใหม่ให้ได้ หงแดงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีกณเวลานี้ด้วยผลงานเก็บชัยชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบแปด แต้ม ขณะที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยเก็บชัยชนะ สอง เกมแรกในรอบลีกเฟส แต่กระนั้นยังมีเรื่องที่สาวกเดอะคอปรู้สึกกังวลใจนั่นก็คือสถานการณ์เรื่องสัญญาของผู้เล่นระดับคีย์แมน ณ ตอนนี้สิ่งที่กุนซืออาร์เนอร์ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดก็คือการพูดคุยกับ สาม แข้งอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเฟอร์กิลฟานไดค์ซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ให้ฝากอนาคตเอาไว้กับทีมต่อไป กระนั้นไม่ใช่แค่ สาม คนนี้เท่านั้นที่นายใหญ่ชาวดัตช์ต้องพูดคุย เพราะยังมีอีก สี่ รายที่แม้จะเหลือสัญญามากกว่านี้ แต่เขาต้องเดินหน้าเพื่อเจรจาเรื่องขยายสัญญา เพื่อไม่ให้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กดดัน ส่วนมีใครบ้างไปเช็คกันได้เลย ผู้เล่นที่จะหมดสัญญาช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีข้อสงสัยเยอะมากเกี่ยวกับอนาคตของรองเทรนในถิ่นแอนฟิลด์ โดยเขาออกโรงพูดเป็นในๆแล้วว่าพร้อมเจรจาเรื่องสัญญาแบบเป็นการส่วนตัว เนื่องจากเงื่อนไขต่างๆจำเป็นต้องมีการพูดคุยอย่างรอบคอบ กระนั้นเจ้าตัวก็ยังคงมีข่าวกับเรอัลมาดริด งานนี้หงแดงต้องเร่งเครื่องทำงานอย่างหนักเพื่อจับนักเตะสลัดน้ำหมึก ขยายสัญญาฉบับใหม่ให้เร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะสามารถตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมนอกอังกฤษได้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า โมซาลาห์สำหรับบางโมต้องบอกว่าตอนนี้ชีวิตการค้าแข้งกำลังแฮปปี้สุดๆ ภายใต้การทำงานกับอาร์เนอร์ และดูเหมือนว่านักเตะต้องการที่จะอยู่โยงกับสโมสรต่อไป กระนั้นซาลาห์ก็มักจะมีข่าวพัวพันกับสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง แถมฝั่งของลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้เจ้าตัวพิจารณา แม้บอร์ดบริหารจะค่อนข้างใจเย็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเนิ่นนาน หรือไม่รีบยื่นข้อเสนอเพราะไม่งั้นอาจทำให้นักเตะมีโอกาสเซ็นล่วงหน้ากับทีมอื่นได้ในช่วงต้นปีหน้าเหมือนรองเทรน เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ต้องบอกเลยว่านี่คือนักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงต้นซีซั่นนี้ เขาคือหนึ่งในคีย์แมนเกมรับที่ทำให้ทีมเสียแค่ สอง ประตูในลีก แต่เจ้าตัวคือหนึ่งในสามผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญา และสโมสรก็ยังไม่ได้เจรจาเรื่องสัญญาใหม่เลยงานนี้บอกเลยว่าแฟนบอลหงแดงรู้สึกหวั่นใจอย่างมาก เพราะกัปตันทีมชาวดัตช์คือผู้บัญชาการเกมรับที่ทีมขาดไม่ได้ ดังนั้นทีมจำเป็นต้องรีบเดินหน้าจับฟานไดค์เซ็นสัญญาใหม่ให้เร็วที่สุด หรือเสี่ยงเสียเขาไปฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า วิเตสลาฟ ยารอส ยารอสได้ลงสนามเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่บุกชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยนายทวารชาวเช็กถือว่าทำผลงานได้ดีแม้ต้องเจอแรงกดดัน แต่ก็มีความนิ่ง ยิ่งตอนนี้ทีมขาดอลิสซอนเบเกอร์ทำให้เจ้าตัวยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่กระนั้นการที่เดอะเรดเตรียมจะเรียกตัวจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่นายทวารจอร์เจียกลับมาจากการยืมตัวกับบาเลนเซียในต้นปีหน้า นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ายารอสจะหมดอนาคต เพราะโค้ชอาร์เนอร์ยังต้องการโกเพื่อเป็นยางอะไหล่และพร้อมใช้งานได้ทันที ผู้เล่นที่จะหมดสัญญาช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน โรโบอาจจะไม่ได้หนุ่มแน่นแล้วก็ตามแต่ฟอร์มการเล่นของเขายังคงยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ เขาจะอายุครบ สามสิบสอง ปีในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งในตอนนั้นก็หมดสัญญาพอดี และลิเวอร์พูลน่าจะตัดสินใจว่าจะขยายสัญญากับเจ้าตัวหรือไม่ในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า แต่ด้วยวัยผสมกับสภาพร่างกายเชื่อว่าสโมสรยังคงต้องใช้งานกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ในฐานะกำลังเสริมชั้นดี อิบราฮิมาโกนาเต้ตอนนี้บอกเลยว่าโกนาเต้คือหัวใจในเกมรับพอๆกับฟานไดไปแล้ว และมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มเปิดการเจรจากับตัวแทนของนักเตะเรื่องสัญญาฉบับใหม่ บางทีสตาร์แนวรับทีมชาติฝรั่งเศสอาจจะได้สัญญาระยะยาวจากสโมสรในเร็วๆนี้ ที่สำคัญเจ้าตัวกำลังแฮปปี้สุดๆกับบทบาทตัวหลักในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีม และคาดว่าน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในเกมรับของเดอะเรดในอนาคต ควีวินเคลเลเฮอร์ดูเหมือนว่าเคลเลเฮอร์กำลังจะหมดความอดทนที่ต้องนั่งเป็นตัวสำรอง เพราะเจ้าตัวยืนยันว่าต้องการที่โบกมือลาลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสที่จะได้ลงเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่น งานนี้มีความเป็นไปได้สูงที่โกชาวไอริชวัย ยี่สิบห้า ปี จะโดนขายออกไปในปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะเป็นช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ สอง เดือนมกราคม หรือในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ได้ กูรูชี้ชัดลิเวอร์พูลยุคสล็อตมีคาแรคเตอร์ทีมลุ้นแชมป์ ดาเลน อัมโบส อดีตมิดฟิลด์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เนอร์ สล็อตเทรนเนอร์ชาวดัตช์มีบุคลิกของทีมที่ลุ้นแชมป์เนื่องจากกระหายชัยชนะตลอดเวลา อัมโบสซึ่งปัจจุบันรับบทนักวิเคราะห์กล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำว่าผมเห็นพวกเขาทำผลงานได้คงเส้นคงวามากๆในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลและพวกเขาเล่นเหมือนกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วซึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะเสมอ ผมเคยได้ยินอาร์เนอร์ สล็อตบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญากับใครเลยจริงๆเพราะเจอร์เก้นคล็อปมอบมรดกทีมที่ยอดเยี่ยมให้รับช่วงต่อแล้วผมคิดว่าเขาพูดถูกซึ่งในฤดูกาลนี้พวกเขาเพิ่มการควบคุมเกมมากขึ้นมันไม่ใช่ฟุตบอลร็อกแอนด์โรลแบบในอดีตอีกแล้ว พวกเขาดูเติบโตขึ้นจัดการพลังงานและจัดการเกมได้ดีขึ้นเมื่อพวกเขาขึ้นนำพวกเขาก็รู้วิธีควบคุมเกมลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องเต็มที่ทุกสัปดาห์อีกต่อไปแล้วและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นการแข่งม้าสามตัวซึ่งลิเวอร์พูลก็อยู่ในนั้นอย่างแน่นอน นับตั้งแต่อำลาเฟเยนูร์ดมาคุมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ สล็อตพาทีมลงเล่นไปรวมทุกรายการ สิบ เกมชนะถึง เก้า นัด และแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ฟาบริโซ โรมาโนเปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ด คูดุสปีกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทีมลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูพัฒนาการของเขามาตลอดจากที่ผ่านมา หงแดงกำลังสำรวจตลาดซื้อขายสำหรับปีกซ้ายรายใหม่ในกรณีที่พวกเขาไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ในที่สุดและคูดุสก็เป็นผู้เล่นที่พวกเขาให้ความสนใจมาตั้งแต่ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแล้วด้วยเช่นกัน อินดี้คาเลียนิวส์รายงานว่าหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้ทำการเปิดเผยถึงสถานการณ์ของนักเตะกับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้เกี่ยวกับความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่ของเขาเทรนต์อาร์โนมีความกังวลกับมุมมองเชิงลบจากแฟนๆของสโมสรลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงอยากจะให้เรื่องนี้ มีการดำเนินการที่เงียบที่สุดการเจรจาจะเริ่มขึ้นใหม่ในสัปดาห์นี้หลังจากการประชุมถูกระงับก่อนหน้านี้โดยลิเวอร์พูลความตั้งใจของเทรนในตอนนี้ก็คือต้องการอยู่กับสโมสรที่เขารักมาตั้งแต่เด็กแต่ก็ต้องการรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าและเป็นกำลังสำคัญของทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์อีกด้วยโดยมีการระบุว่าอเล็กซานเดอร์โนต้องการสัญญาระยะเวลา หก ปีพร้อมค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่รวมโบนัสฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้สนใจในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรที่มีอาร์เนอร์เป็นคนคุมทีมอย่างมากเขาชื่นชอบระบบการเล่นของเฮดโค้ชคนนี้อย่างมากเช่นกัน ฟาบริโซ โรมาโนเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดมีการรวบรวมข้อมูลของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและติดตามสถานการณ์ของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดเรอัลมาดริดมีข้อมูลที่ดีมากสำหรับเขาพวกเขารู้สถานการณ์ของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีแต่ยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาใดๆเนื่องจากสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะคือการพูดคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลก่อนเท่านั้น เทรนต์ยังคงมุ่งความสนใจไปที่การช่วยสโมสรลิเวอร์พูลและการอยู่ที่ลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะฉะนั้นการเจรจายังคงดำเนินต่อไปในเวลานี้โรมาโนยังเชื่อว่าเทรนต์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเขายังคงให้น้ำหนักไปทางที่เทรนต์ต่อสัญญานะครับ จัดอันดับนักเตะอังกฤษที่ดีสุดแห่งยุค สองพัน สิบ แกรี่ เนวิล แกรี่ เนวิลใช้เวลาตลอดอาชีพค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงไปมากถึง หกร้อยสอง นัด ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองพันสิบเอ็ด และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของอังกฤษ โดยอดีตแข้งรายนี้พาแมนเต็ดคว้าแชมเปี้ยนลีก ห้า สมัยและติดทัพสิงโตคำรามถึง แปดสิบห้า นัด เก้า แอชลีย์ โค โคติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย นัดระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสี่ และเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กฝั่งซ้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอล โดยดาวเตะรายนี้ช่วยอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัยและ เอฟ เอ คัพ สาม สมัยในช่วงต้นปี สองพัน แปด พอสโค อดีตกองกลางรายนี้ติดทีมชาติอังกฤษทั้งหมด หกสิบหก นัด และมันอาจมากกว่านั้นอีก แต่สโคกลับเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่ฟุตบอลระดับสโมสร และช่วยให้แมนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัยในช่วงปี สองพัน รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันแปด จากนั้นก็ประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสาม โดยเล่นให้ปีศาจแดงมากกว่า เจ็ดร้อย นัด เจ็ด จอห์น เทอร์รี่ เทอร์รี่เป็นผู้นำและกัปตันทีมเชลซีที่สร้างอิทธิพลมหาศาล และมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของเดอะบลู โดยลงเล่นไปมากกว่า เจ็ดร้อย นัดให้กับสโมสรจากลอนดอนตะวันตก และปราการหลังจอมทุ่มเทรายนี้ติดทีมชาติอังกฤษไป เจ็ดสิบแปด นัดระหว่างปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบสอง หก ลิโอ เฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์กลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงสุดในโลกเมื่อย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดไปยังแมนเต็ดในปี สองพันหนึ่ง ห้า ไมเคิล โอเว่น เบบี้โกยิงไป สี่สิบ ประตูจากการลงเล่น แปดสิบเก้า นัดในทีมชาติอังกฤษระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันแปด และคว้าบัลลงดอร์ในปี สองพันหนึ่ง สี่ เดวิด เบคแฮม เบคแฮมเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของอังกฤษในช่วงต้นยุค สองพัน และฟรีคิกของเขากับกรีซในเดือนตุลาคมปี สองพันหนึ่ง ก็ช่วยให้อังกฤษเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันสอง นอกจากนี้เจ้าตัวยังติดทัพสิงโตคำรามไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เกม สาม สตีเวน เจอราร์ด เจอราร์ดลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติอังกฤษในปี สองพัน และลงรับใช้บ้านเกิดไปมากกว่า หนึ่งร้อย นัดตลอดอาชีพค้าแข้งระดับนานาชาติ ระยะเวลา สิบสี่ ปี แต่สิ่งที่หลายคนจดจำมากที่สุดก็คือการที่สตีวีจีพาลิเวอร์พูลสร้างปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลโดยการเอาชนะจุดโทษเอซีมิลานคว้าแชมป์ในปี สองพันห้า สอง แฟรงค์ แลมพาร์ด แลมพาร์ดเซ็นสัญญากับเชลซีในปี สองพันหนึ่ง และอดีตกองกลางเวสต์แฮมรายนี้ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเดอะบลู รวมถึงยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอีกด้วย หนึ่ง เวน รูนี่ รูนี่ปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันสาม กับเอเวอร์ตัน และไม่นานก็ถูกเรียกตัวติดจากอังกฤษ และกลายเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดของทรีไลออนในเกมที่พบกับมาซิโดเนีย ในเดือนกันยายนปีดังกล่าว โดยอดีตหัวหอกจอมบูย้ายไปกอบโกยความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ในปี สองพันสี่ และกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของปีศาจแดงอีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ